นี่เรามาทำอะไร
ไม่รู้มาหลับหรือเปล่าไม่รู้และ
มาคุยวันนี้เรามา
น่านอน
<laughs>
คุย
ซะด้วย
มา
มาคุยงานเออ
spoil
อ่า
รายการใหม่
พอพูดว่ามาคุยงานแล้วง่วงเลย
เรียกว่ามา spoil กันดีกว่า เพราะว่า เรา
spoil อะไรอ่ะ
จะถ่ายมีรายการใหม่
ปีใหม่
รายการใหม่หลังจากที่ไม่ได้มีรายการใหม่มา
นานมาก่
นาน ใช
แทบจะเป็นช่องโวกเวกโวยวายอยู่แล้ว
<laughs> เราอะกำลังจะมีรายการใหม่ ซึ่งจะปล่อยในประมาณปีหน้า ในเร็วๆนี้แล้วกันช่วงเรียกว่าช่วงแบบ อาจจะไม่นานมากหลังปีใหม่
อ่าหลังปีใหม่หลังปีใหม่
ไว้เจอกันนะ ซึ่งมันจะเป็นรายการเกี่ยวกับอะไร
จะพูดว่าเป็นรายการเกี่ยวกับการทายใจคนในออฟฟิศก็ไม่ใช่ขนาดนั้น
เออว่ะ
หรือจะเป็นรายการเกี่ยวกับสายงานที่เราทำมีการแบบใช้ความ creativity เข้ามา
ว้าว
ก็
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย tie-in เอ้ยมี
เฮ้ ยส่งไป
spoil
เออ tie-in
ก็ไม่เชิงขนาดนั้น
spoil spoil spoil
ถือว่าเป็นเกมที่ผสมรวบรวมหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกันจนออกมาเป็นชื่อนี้แหละค่ะ
ใช่
ทุกคนคิดว่าไงอ่ะ
ชื่อรายการว่า
สีอย่างจักแล้ว
ไม่ได้มันต้องเสียง
ต้องเบอร์นั้นเลยเหรอ <laughs> ต้องเบอร์นั้นเลยใช่ปะ
ต้องเวลา
ขอเล่นค่ะ
รายการสีอย่างจักแล้วครับ
เย
เย้
้
หลักๆก็คือเราจะเป็นการทายสี
ถูก
ทายใจว่าคนที่มาเล่นกับเราเนี่ยเขา
เอาสีอะไรมาให้เราทาย
เลือก สีอะไรหรือว่าเขาคิดถึงอะไรอยู่
เออ คิดถึงใครอ่ะ
แล้วก็ เราก็จะมาทายกันว่าสีที่เราคิดกับสีที่เขาคิดมันตรงกันไหม
ตรงกันไหม เออ
คือคอนเซ็ปต์มันประมาณอย่างนี้แหละแต่ก็เลยจะเล่าที่มาที่ไปนิดนึงว่า
จริง
ทำไมอยู่ดีๆถึงลุกมาทำเกมวะอะไรอย่างเงี้ย
จริงจากรายการโอ้โห สับสับสับโชะโชะโชะไปในสังคมถูก
ปกติเรา จะคุยกันนะนั่งคุยกันเฉยๆ ที่ออฟฟิศน่ะมักจะชอบเล่นเกมเล่นบอร์ดเกมอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
ใช่
แล้วแบบ คือบรรยากาศตอนเล่นน่ะมันสนุกเว้ย
เนาะ
ใช่
แต่พอแล้วก็เราก็อยากทำด้วยนะรายการที่เล่นเกมอะแต่ว่าพอนึกว่าตอนที่เราจะถ่ายทำจริงๆอะ
อือหือ
มันมีข้อจำกัดเอ
น่าจะเหนื่อย <laughs> มันมีข้อ
มันเกรง
อ
จำกัดมันเยอะจนกระทั่งตอนเนี้ยเรารู้สึกว่า อยากทำแล้วเฮ้ยสักทีเหอะ
จริง
ให้มันมีรายการใหม่คือด้วยความที่อยากจะมีรายการเพิ่มอีกเนาะ
ด้วยด้วย
ก็เลย คิดว่าเฮ้ยทำอะไรกันดีเราลองฉีกมา
เกม
ทำในสิ่งเล่นเกมคือเป็นสิ่งที่เราอยากจะลองทำดูดีไหมอะไรเงี้ย
ใช่ อีกจุดประสงค์หนึ่งก็คือเรารู้สึกว่าเราอะ ออฟฟิศเราอะ character ค่อนข้างชัด
ถูก
แล้วรายการที่มีอยู่ตอนเนี้ยมันไม่ค่อย express character ที่หลากหลายขนาดนั้นของคนในออฟฟิศเราออกไป ซึ่งรายการนี้ก็จะเป็นอีกรายการหนึ่งที่ เป็นสื่อที่ดีสื่อกลางที่ดีที่ทำให้คนอะรู้จักคนในออฟฟิศของเรามากขึ้นว่ามันป่วนกันขนาดไหน
ที่มาของรายการนี้
พิเศษมาก
คือตอนแรกก็หากันอยู่ด้วยความที่มีไอเดียแค่ว่าอยากจะทำรายการใหม่ ทำรายการอะไรดี ตอนแรกสุดก็คิดว่าจะเป็นรายการที่นั่งคุยกันแบบ สบายๆขึ้นหรือเปล่าจนกระทั่งมีสมาชิกในทีม
อืม
ที่ไปเจอมาว่าแบบเฮ้ยมันมีเกมนะซึ่งเราเคยพูดกันมาก่อนแล้วว่าแบบอยากทำรายการเกมจังเลยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วก็ไปเจอเกมนึงที่ เหมือนแบบเขาในต่างประเทศเขาเล่นกันเนาะคือมันเป็นเกมแบบทายสีเนี่ยแหละง่ายๆแบบ
ใช่
กดเลือกสีให้มันตรง
ตรงกับโจทย์ที่ได้มา
กับโจทย์แค่นั้นก็เลยมาคิดว่าเฮ้ยงั้นเราลองมาทำเกมที่มันต้อง มีการคาดเดามีการ
เออ
พูดคุยกันมีการอะไรอย่างนี้ดีกว่าก็เลยออกมาเป็นเกมนี้นั่นเอง
มี mechanic มากขึ้น ใช
ซึ่งมันก็จะมีอุปกรณ์ที่เราพยายาม
่
มากมาย
เอามาใช้จนรู้สึกว่าวุ่นวายมากเลยตอนเนี้ย
เพ ราะว่าเราอะ adapt กันมาหลายครั้งมาก
เออ ใช่
ใช่ใช่
ลองเล่นกันมาหลายครั้งมากแล้วก็แบบทุกครั้งที่ลองเล่นอะ
ใช่ใช่
ไม่เราก็จะเจอรูรั่วใหม่ๆตาม
เออ
ใช่
ภาษาของการแบบว่าสร้างเกมขึ้นมาเนาะคือมันต้องแบบ
ใช่ เออ
นะ
มันคือ
มันยากกว่าที่คิด
พยายามให้มันแบบว่าแตกต่างจาก ที่คนอื่นเขาทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออมันจะได้ไม่เหมือนกันเกินไปอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วก็ยังมีเรามีปัญหาเยอะมากเลยครับ <laughs> คือเป็นรายการที่รู้สึกว่า
เยอะมากจุกจิกจุกจิบระหว่างทางมา
มีปัญหาทุกอย่างมีปัญหาทุกอย่าง
เนี่ยนอกจากเรื่องตัวเกมมีเรื่องอะไรอีก
ตลอด
เยอะ
เยอะ
โล
ก่อน
เรื่องการดีไซน์ต่างๆ
อุปกรณ์เรื่องโลโก้อะไรอย่างงี้ด้วยความที่แบบเราอยากตอนแรกเราอยากเร่งให้มันได้ภายในปีนี้เนาะก็เลยแบบโลโก้หนึ่งวัน character หนึ่งวัน
เรื่องโลโก้เรื่อง CI ต่างๆ
โลโก้ที่เรานั่งแก้สีกันแบบ
<laughs>
สีม่วงนี้
ใครมันทำให้วุ่นวายวะ
พี่มองไปไหน
เออ
คนในทีมมองไปทางเดียวกันหมดยกเว้นคนคนเดียวอะทุกคนคิดว่าไงล่ะ
คนนู้นไง
คนไหน
เออนั่นน่ะดินู่นแน่เลย
เออคนนู้นคนนู้น
ทีมเราเสรีไงเสรีในการเปิดรับความคิดเห็นแม้ว่าคุณจะเป็นเสียงส่วนน้อยเพียงส่วนเดียวเราก็รับฟัง
อ่า ใช่ สู้ด้วยนะสู้ด้วย <laughs> เสียงเดียวเลย
จะบอกให้ว่าเราจะมีอุปสรรคด้านเสียงตลอดเวลารอบที่นู้นรอบ location เก่าเป็นเสียงรถ
มอไซค์
location ใหม่เสียงก่อสร้าง
เสียงก่อสร้าง
แค่นี้แหละเนาะ
ก็ประมาณนี้เรามา spoil
เออแค่นี้แหละ
ใช
คร่าวๆก็คือบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากๆสำหรับ
่
อืม
ช่อง Unalog ของพวกเรา แล้วน่าจะเป็น flavor ใหม่ๆสำหรับคนที่ Subscribe ช่องเราด้ว่
ใช
ใช
ยก็หวังว่าจะ
่
รอติดตามชมกันเยอะๆนะคะมีคอนเทนต์ spoil อื่นๆอ่ะรอคลอดออกมาเต็มเลยทุกคนจะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากพวก
ใช่ใช่
ใช่แล้ว
เรา รอดูกันได้
เย้
สงสาร
เลย